Krukook Artman เสนอ
ก่อนจะชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่อง Krukook Artman ด้วยนะคะ ไปชมคลิปกันต่อเลย
A few moments later.
สวัสดีครับ พบกับช่อง Krukook Artman ฌาปนสถานเผาศพสัตว์ คลิปวันนี้จะเป็นการประชุมเพลิงศพสี่ศพนะครับ ก็มีตะขาบจูเนียร์ แมลงสาบ 2 ตัว และคางคกแบนแต๊ๆ นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงการเวียนรอบเมรุสามรอบนะครับ เดี๋ยวเราไปชมการเวียนรอบเมรุสามรอบก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ได้เริ่มเคลื่อนศพไปรอบที่ 1 นะครับ การเวียนรอบเมรุ วันนี้เป็นแบบเชิงตะกอนนะครับ วันนี้ก็จัดในช่วงของเลิกงานนะครับ วันนี้เป็นโรงแบบคอนโดนะครับ
A few moments later.
ตอนนี้เราก็ได้นำหีบศพขึ้นสู่พานเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้จุดเทียนบริเวณโดยรอบของเมรุเชิงตะกอนนะครับ เพราะขณะนี้ฟ้าได้มืดแล้วนะครับ ก็ตอนนี้จะถึงเวลาของการจุดธูปเทียนเคารพศพนะครับ ขอเชิญประธานในพิธีจุดเทียนธูปเคารพศพได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะจุดเทียนก่อนนะครับ โดยประธานในพิธี ต่อไปก็จะจุดธูปหนึ่งดอกนะครับ ตอนนี้เราก็ได้จุดเทียนธูปเคารพศพเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปเราก็จะทำการทอดผ้าบังสุกุลทั้งหมด 3 ชุดนะครับ ไปชมการทอดผ้าบังสุกุลชุดที่ 1 กันเลยนะครับ ชุดที่ 1 นะครับ ขอเชิญช่องเปาเผาสัตว์ Channel นะครับ ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่ 1 นะครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลด้วยครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ.
ชุดที่ 2 นะครับ ขอเชิญเด็กหญิงชันชนก บุญสิทธิ์ ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่ 2 ครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลด้วยครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ
ชุดที่ 3 นะครับ ขอเชิญน้องปลายฝนนะครับ ลูกศิษย์ของครูกุ๊กทอดผ้าบังสุกุล ชุดที่ 3 ครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูป พิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
เสร็จสิ้นพิธีการทอดผ้าบังสุกุลทั้งสามชุด ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่ทอดผ้าบังสุกุลมา ณ ที่นี้นะครับ ลำดับต่อไปเราก็จะทำการล้างน้ำมะพร้าวหน้าศพทั้งสี่ศพนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดฝาโลงและทำการล้างน้ำมะพร้าวในลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะขอเชิญสัปเหร่อนะครับ ทำพิธีการล้างน้ำมะพร้าวหน้าศพนะครับ เดี๋ยวเราเปิดฝาโลงก่อนนะครับ ตอนนี้สัปเหร่อก็ได้เปิดฝาโลงแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูแต่ละศพนะครับ นี่คือคางคก แบนแต๊ดแต๋ แมลงสาบ 2 ตัว และตะขาบจูเนียร์นะครับ เดี๋ยวขอเชิญสัปเหร่อนะครับ ล้างน้ำมะพร้าวได้เลยนะครับ นะครับ นี่ก็เป็นศพที่ 1 ตะขาบ แมลงสาบ และคางคกแบนแต๊ดแต๋ ก็เป็นหีบศพแบบคอนโด คลิปที่ 2 นะครับ ต่อไปเราก็จะปิดฝาโลงนะครับ เพื่อทำการนำหีบศพขึ้นสู่เมรุเตาเชิงตะกอน นะครับ เสร็จสิ้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมีไฟเย็นนะครับ จุด แล้วก็จะประชุมเพลิงโดยอัตโนมัตินะครับ และซ่อนพริกอยู่ด้านในด้วยนะครับ ก็จะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับการประชุมเพลิงในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปชมว่าเดี๋ยววันนี้จะมีการจุดสิ่งต่างๆ ว่าเราจะจุดอะไรกันบ้างนะครับ เพื่อเป็นการสร้างความ ตื่นตาตื่นใจให้กับการประชุมเพลิงในวันนี้นะครับ เราก็จะมี ผีเสื้อนะครับ ทางด้านซ้ายและผีเสื้อทางด้านขวานะครับ มีผึ้งน้อย ตัวที่ 1ทางด้านซ้าย ตัวที่ 2ก็อยู่ด้านหลัง และผึ้งตัวที่ 3อยู่ด้านขวานะครับ ด้านบนก็จะมีไฟเย็นนะครับ เป็นแบบว่าตัว V ทางด้านซ้ายด้านหลัง ด้านขวา แล้วก็ด้านหลังอีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปเราก็จะ ทำการ ประชุมเพลิงจริงนะครับ โดยเราก็จะ จุดพลุต่างๆที่เราได้แนะนำอันแต่ละจุดนะครับ เดี๋ยวไปชมการประชุมเพลิงจริงกันได้เลยครับ และอีกสองอันนี้ก็คือพริกนะครับ ก็ติดไว้กับไม้ด้านบนนะครับ ทางด้านซ้ายและทางด้านขวาอีกหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มประชุมเพลิงครับ เดี๋ยวเราจะจุดไฟเย็นเพื่อให้มันติดแล้วก็ ประชุมเพลิงโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เริ่ม ประชุมเพลิงจริงนะครับ ด้านบนก็เป็นการจุดไฟเย็น เพื่อความสวยงามนะครับ ตอนนี้ ด้านล่างก็ได้เริ่มประชุมเพลิง ของจริงนะครับ
ติดยากแท้ไอ้ที่
นี่คือด้านบนนะครับ
จุดพลิกยัง พริกหนึ่ง
ตอนนี้นะครับการประชุมเพลิง โลงศพก็ ติดไฟ เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่เป็นโลงแบบคอนโดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีการจุด ผีเสื้อนะครับผึ้ง3ตัว แล้วก็พริก อีก2ชุดนะครับ ตอนนี้ ฝาโลงก็ได้พองขึ้นมานะครับ ตอนนี้พลุพริกเราก็ยัง ไม่โดนไฟนะครับ ต่อไปเราก็จะจุดพริกลูกที่1นะครับทางด้านขวานะครับ ขอเชิญเลยครับ ต่อไปเป็นการจุดพริกทางด้านซ้ายนะครับ ไปดูพลุผึ้งก่อนนะครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองครับ ตัวที่สองนะครับ พลุผึ้ง ก็บินเลียดดินนะครับ ไม่บินขึ้นฟ้า บินเลียดดินนะครับ ต่อไปก็จะเป็น พลุผีเสื้อนะครับ อีกสองตัวครับ พลุผีเสื้อนะครับ บินก็ไม่ค่อยจะขึ้นนะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งครับ เป็นการปิดท้ายการประชุมเพลิง โอ้ย ดังมากครับ มันเป็นติดประทัดนะครับ ก็ตกใจกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเผาพวงหรีดทั้งหมดนี้นะครับ เพื่อ Krukook จะเปลี่ยนแปลงในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะเผาพวงหรีดต่างๆนะครับ ของ Krukook Artman แล้วก็พวงหรีดไปไม่กลับ พวงหรีดหลับไม่ตื่น พวงหรีดฟื้นไม่มี และพวงหรีดและหนีไม่พ้น ก็เป็นการเผาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ให้หมดเพื่อครูกุ๊กจะพัฒนาเปลี่ยนแปลงในคลิปต่อไป เพื่อจะได้มีความแปลกใหม่และเป็นที่จุดสนใจกับผู้ชมที่จะเข้ามาชมคลิปของครูกุ๊กในลำดับต่อไป ถ้าใครชอบอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับ นี่เราก็ไม่ได้จัดพิธีการเก็บกระดูกหรืออะไรนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็วันนี้เป็นการประชุมเพลิงสี่ศพนะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติและแฟนคลับ FC ทุกคนนะครับ ที่ติดตามช่องครูกุ๊กมาอย่างเหนียวแน่นโดยตลอดนะครับ ขอขอบคุณจากใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นการจัดงานศพแบบไหน ภาคไหน และจัดอย่างไร มีการพัฒนา ตอนไหนบ้าง อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับ